ชีวิตเราไม่มีวันถึงทางตันค่ะเราจะมีทางออกในชีวิตแน่ๆถึงแม้ทางออกนั้นมันจะทุเรศทุลังเหมือนที่ครูบอก ครูคะหนูผ่านไม่ได้ครูคะหนูไม่มีทุนครูคะหนูไม่มีตังค์ครูคะหนูขายไม่เป็นอย่าให้เรื่องพวกนี้มันทำให้คุณมารวยในออนไลน์ไม่ได้นะคะเพราะตอนนี้ค่ะครูมาช่วยอีกแล้วค่ะ เปิดน้ำหอมค่ะทุกคน1ขวดหรือ2ขวดก็ได้ สามารถเข้ามาเรียนซูมกับครูฟรี ซูมมีมูลค่าหลายแสนบาท บอกเลยนะคะคนที่มาแบ่งปันคุณเป็นคนมูลค่าหลักล้านทั้งนั้นเลยนะคะคนที่มาแบ่งปันคุณมีเก็บ กำไรรายได้10ล้าน100ล้านพันล้านเก็บกำไรหลัก7หลักอะไรหมดทุกคนเลย มาเรียนฟรีค่ะไม่ต้องจ่ายค่าคอร์สซื้อน้ำหอม499เอาไปถูถูทาทา สวดมนต์เรียกทรัพย์499เดี๋ยวได้มาคืนเหมือน 45,000 ถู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 ผัวให้ 45,000 ทุกคนไม่ถูก็แล้วแต่ถูไปถูมาถูไปถูมาถูกรางวัลที่5กรี๊ดทุกคนคะไม่เคยถูกหวยไม่เคยถูกลอตเตอรี่พอมาได้ยินครูบอกว่าให้ซื้อน้ำหอมไปสวดมนต์ทุกคนคะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่5เป็นแบบนั้น ก็บอกให้เชื่อไปเล่นๆสนุกๆไม่ต้องเชื่อให้แบบว่าอะไรงมงายอะไรหรอกก็เชื่อไปเถอะนี่น้ำหอมนะคะถ้าใครที่ไม่ใช่ชาวพุทธก็รวยรวยรวยโชคดีโชคดีโชคดีเงินไหลกองทองไหลมาเอาเงินไหลมาเอาทองไหลมามีโชคมีลาภมีเงินมีทองค้าขายร่ำรวยผู้คนหลั่งไหลเข้ามาขายดีขายได้ขายปังก็พูดไปสิอยากได้อะไรนะคะเอาผัวรักผัวหลงผัวรักผัวหลงผัวมีเท่าไหร่ให้กูหมดผัวมีเท่าไหร่ให้กูหมดอย่างเงี้ยท่องไปสิทุกคนไม่ใช่ศาสนาพุทธก็ท่องได้อ่ะผัวรักผัวหลงมีเท่าไหร่ให้กูหมดหลงกูรักกูหลงกูมีพันล้านให้กูพันล้านมีเท่าไหร่ให้กูหมดนี่ท่องไปเห็นไหมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนพุทธก็ พุทธังนำมาเงินธรรมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือพุทธังนำมาเงินธรรมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือพุทธังนำมาเงินธรรมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ3ครั้งถูให้ทั่วถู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 มาทางไหนก็มาเด้อโชคลาภเด้อเงินทองเด้อมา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 แบบนี้ค่ะเป็นไหมคะทุกคนไม่ต้องไปรอมาเดี๋ยวมาเอง มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะวงเล็บแล้วนะวงเล็บแล้วนะความเชื่อส่วนบุคคลนะคะใครเชื่อคนนั้นก็ได้ใครไม่เชื่อก็แล้วแต่แบบนี้เลยทุกคนคะ ซื้อน้ำหอม1ขวดเข้ามาในซูมเรียนหลักสูตรฟรี มูลค่ากว่า6มูลค่าของคนมาสอนเป็นพันๆล้านแล้วแต่จะเรียนไม่เรียนแล้วแต่จะเชื่อไม่เชื่อนะคะแล้วที่สำคัญทุกคนคะตอนนี้นะครูมาช่วยเต็มที่แล้วนะใครที่บอกไม่มีทุนมาเลยค่ะซื้อน้ำหอมขวดเดียวเป็นโปรของน้ำหอมนะคะซื้อน้ำหอมขวดเดียว เอาภาพของเราค่ะไปโพสต์ขายกับหัวเอาภาพของเราไปโพสต์ขายนะคะโดยที่คุณไม่ต้องจ่ายเงินซื้อเลย มีน้ำหอมขวดเดียวไม่ต้องจ่ายเงินซื้อตัวไหนสักตัวเดียวเลยเอาภาพไปโพสต์เอาวิดีโอไปโพสต์เรามีภาพมีคลิปมีวิดีโอมีทุกอย่างให้คุณพร้อมหมดคุณแค่คิดคอนเทนต์ถ้าคิดไม่ออกไปก๊อปพี่น้องเรา แต่ก๊อปเบอร์โทรเข้าไปแค่นั้นพอเอาไปวาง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 ขายได้ให้แม่ทีมส่งให้ค่ากล่องไม่ต้องเสียค่าเดินทางไม่ต้องเสียค่าน้ำมันไม่ต้องเสียไม่ต้องเสียอะไรเลยรอรับกำไรอย่างเดียว รอรับกำไรอย่างเดียวขายได้ชิ้นเดียวก็ได้ตังค์ขายโปรก็ได้ตังค์ขายเลทก็ได้ตังค์บอกเลยค่ะถึงขั้นได้ถึง150 บาทนะคะ ทุกคน เริ่มจากได้กำไรให้ไปเลย20ถึง150นะคะไปถามกันเอาเองว่าอะไรได้เท่าไหร่นะคะขอไม่สาธยายให้เยอะเบอร์นี้แล้วแต่จะเอาไม่เอาคุณคะไปดูนะคะต่อ1ออเดอร์นะคะต่อ1ออเดอร์ให้ตั้งแต่20ไปจนถึง150นี่คือมาให้ค่ะ ถึงแค่29มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะโอกาสนี้ถึงแค่29มิถุนายนนี้เท่านั้นรับก็รับไม่รับก็ไม่เป็นไรนะคะวันนี้มาบอกกันเพราะว่าครูค่ะเคยผ่านชีวิตที่มันแบบ เยอะๆมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นลองชีวิตง่ายๆกันดูบ้างนะคะทุกคนมาให้แล้วอยู่ที่คุณจะรับหรือไม่รับนะคะถ้าสนใจในสิ่งที่ครูพูดทักพี่น้องนพเก้าได้ทุกคนเลยนะคะเป็นโอกาสที่ดีมากแล้วค่ะที่ไม่ต้องไปผจญภัยผจญอะไรแบบครูนะคะมารวยกันง่ายๆค่ะในเทคนิคที่ครูหาเจอแล้วแล้วครูมาบอกพวกเราทุกคนใครพร้อมรวยมาด้วยกันนะคะเพราะครูเชื่อมั่นมากค่ะว่าน้ำหอมพารวย